โอ้ปลาแปบใหญ่พี่ มันเลยนะครับ
โลกกัน
แล้วไซส์ดีด้วยนะโอ้โห
เห็นปะ
แต่เลยเอาลองกินไหมล่ะเอาไปลองไหมล่ะฮะ
เอาผมไม่กิน
ฮะไม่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 
ผมไม่กิน
อาหารคู่อาหารคู่
งอคู่กันเนี่ย เออมันกินแต่ว่าแต่คูจิกเนี่ย
สู้ดีมากเนี่ย
โดดด้วย
โอเคเป็นปลาแปบไซส์สวย อืม เขาฝ่ามือนะครับ ดู ปลาแปบเคยพ้นใจมากครับ ไม่ตายเด็ดแล้ว ไมโครจิก อุ้ยโดนอะ
ฮะ
อุ้ยโดนนะครับ
อะไร
กัด
อันเล็กมากเลยเนี่ย
นี่ไงตามมากัดนี่ไง <laughs> ภายในอยู่เลย กินเหยื่อไหมโคจิกเล็กนิดเดียว
ต้องทำเล็กมาก
อุ้ยโดนเลยครับ
โดนแล้วเห็นไหมกัดเล็กมากเลย
โอ้ปลาแปบใหญ่พี่
เบลอ
แบบใหญ่โอ้โห
โอ้โห
ถ่ายรูปหน่อยดิดูแบบแบบใหญ่ ใช้นี่แหละใหญ่
นี่ปลาแปบเรานะครับตัวละฝ่ามืออะ สาย พี อี หนึ่งจุดห้านะครับเหยื่อ micro jig นะครับ ตีตามฝูงนะโอ้โหกัดเลย เคนี่ micro jig สี่กรัมครับ ไปไปเดี๋ยวเราเก็บแล้วเนาะพี่เนาะทอดไหม
ไม่ลำปล่อยเลย
<laughs>
อย่าอย่า
ย่างบลำอ่ะ
คิดอยากจะรอพี่ควายไหม
บอ
มาลำมาลำไม่ต้องออกเก็บ จะมีอาการเยอะไม่จำไม่จำจำ
ย่างบลำเหรอ
มาลำปล่อยเลย เอา
ปล่อยนะครับ
กิน
ปล่อยปล่อย
เก
ทอดที่อมน้ำมันอยู่ด้วย
เราเอานั้นหรือเปล่าเอาหัวไว้หรือเปล่านึกอมน้ำมันอะ
<laughs> ปากไว้ต่อปากออก
เอาไปเอา
เอางั้นเลยเหรอ ฮะเล่นมุกนั้นเลยเหรอ
อืม
ปล่อยไปเลยขอบคุณครับเขาบอกไม่อร่อยอุ๊ปล่อยไปก่อน
โอ้ไม่อร่อยรอดตายไป
ถ้าของ ใหญ่ไปเนาะ
อย่าไปเยอะของผมมันเอาเล็ก
มัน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 ฝูงมัน
พี่ว่าลูกปลา
ไล่ฝูงปลาเล็ก
ปลาเล็กอะเล็กมากเลย
พอเจอตัวใหญ่มันก็ไม่เอาอะ
ไม่เอาไม่สนใจ นอกจากมันไม่ได้ล่าอะไรมากมายกิน
นั่นน่ะห้าไปหมดละ
กำลังดันลูกปลาขึ้นอยู่ เดี๋ยวสภาพขึ้น
โดนเลยแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยตีซุ่มๆไปก็โดนมันเยอะจริงๆอะ
เอาวะ
โดดด้วยโอ
โรด้ โดดตัวเลยแต่ละ
ย มันเลยนะครับ แล้วไซส์ดีด้วยนะโอ้โห
โดดกันฟองเลย โดดกันฟองเลย
โอ้โหพี่ควร
โอ้
ยังเหมาะอ่ะ
ขาวขาว
เอาไปไหมทำพริกย่างพริก
บอ อ๋อ
อย่าไปกินมันขาว
พี่ควรขอถ่ายรูปให้หน่อย
ตามไปอันนี้เอาเนาะ
นี่ได้แล้ว <laughs> เขาก็ได้
อะไรมา อันไหนกล้อง
สไลด์ไปทั้งข้าง
เห็นปะ
แต่เลยเอาลองกินไหมล่ะเอาไปลองไหมล่ะนะ
เอาผมไม่กิน
ฮะไม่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 
ผมไม่กิน
อาหารคู่อาหารคู่
รอคู่กันเนี่ย เออมันกินแต่ว่าแต่คูจิกเนี่ย
โอเค
จะเอาไหมจะเอาไหม
บุคคลอยู่ที่พี่ควรนะผม
ลองลองลองไปทอดไหม
ลองเอาไปก็ได้สองตัวเอาไปอ่ะ
เอาไป
อ่า
ไปเอา
ให้หมดเลย
โอเค
ไปให้หมดเลย
ไปได้ เอาไปหมดก็ไปหมดอ่ะไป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 
ถ้าเขาเห็นเขาเก็บกันดีจริงเลยอ่ะ
แต่เพื่อไปนอนเอาคิมไหม คิมอยู่ไหนวะคิมพุ่นเก็บหลังเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
มาไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยจัดการตัวเอง
มา
มันไม่เอา หนูเทโผล่แน่เนี่ยโผล่โผล่นี่
อยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย อือหือ ปลาแปบนะครับ เจอฝูงก็ใช้เป็นไมโคร จิกสี่กรัมนะครับ สู้ดีมากเนี่ย
โดดด้วย
โอเคเป็นปลาแปบไซส์สวย อืม เขาฝ่ามือนะครับ ดู ปลาแปบเคยพ้นใจมากครับ โอเคตัวนี้ตากล้องเอายังไงดี
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก่อนนะครับ
ไปลองกินดูก่อน
โอเคไป
เอาเข้าตัวกันหน้ากล้อง
เป็นบุรี
เอา <laughs> ใส่กันเยอะเลยลูก
เอาตากล้องดมไหม
ตอนนี้ไม่มีเลย
บอก
รอบเดียวแล้ว
ผมว่าข่าวอย่าดม
มันก็ไม่ขาวเท่าไหร่มันก็เหมือนปลาคล้ายๆปลาปลานั่นครับ ปลาซิวอ่ะกินคล้ายปลาซิวเลย อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้ว
โอ้นี่ใหญ่ตรงนี้เลย
อุ้ยตรงนี้พี่ตรงนี้โดดไปฝูงเลย โอ้ มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะครับ อืมขันอยู่เอลเล่นสนุกเลยนะครับโอ้โห ดูครับ ใจจริง เป็น micro jig นะครับตัวเล็กๆนะครับตะขอเล็กๆกินแน่นอนไป เก็บเก็บ
ดูทำทางการ <laughs> นั่งแก๊สเด็กเลย
โอ้นี่ไม่เด็กเลยนะเนี่ยโอ้ใหญ่
เด็กโตเนี่ย
แม่น้ำปิงนี่ไม่ใหญ่แต่อีนะไม่เดียว สามนิ้วนั่นละ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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 เอาแป๊บเอาแล้วได้โบไปแล้ว